มาฟังไม่ทันครับสรุปข้ามเซิร์ฟเจอวิโรเจอร์ไหมครับเจอครับน่าจะเจอครับ15นี้เจอ 25,000 นัดต่อวิใช่ครับตอนนี้เลยครับโอ้โหตอนแรก test มาเท่าไหร่เมื่อวาน 1,300 1,400 นะ ตอนนี้มาเอ้ยไม่ใช่หมื่นหมื่นหมื่นเนี่ย ทางเสือเนี่ยมันตีไงนึกออกป่ะต้องเอื้อมไปตี โอ้